ไม่สบายหรือเปล่า
โอ้เปื้อนหมดเลย
โอ้ย นะ ไม่สบายแน่เลย
พี่ไม่ได้พูดสักคำนะว่าน้องฆ่าแค่หลักฐานมาอย่างนั้นบางทีหลักฐานชิ้นใหม่ จะเอาผิดกับใครบางคนได้
งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกัน ผมต้องมีเรียน
งั้นพี่แนะนำให้เข้าเรียนทุกคาบนะ ถ้าอยู่ดีๆแล้วหนีหายไป มันจะน่าสงสัย
มีเวลาไม่มากแล้ว เธอต้องหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้ให้เจอ เผื่อว่าเธอจะรู้ว่าเป็นใคร
พวกคุณสองคนมาเรื่องผู้หญิงคนนึงใช่มั้ย
คือน้ำหวาน เข้าฝันผมแทบทุกคืน เหมือน เธอกำลังจะบอกผมอะไรสักอย่าง
ไหนว่าไงนะ
คิดว่าผมไม่รู้เหรอ ว่าจ่าผู้ต้องหาเกี่ยวพันกันยังไง
นายไม่เข้าใจ เรื่องมันซับซ้อนที่นายคิด
ผมไม่เข้าใจตรงไหนล่ะครับ
ทุกเรื่องที่นายคิดว่านายเข้าใจนั่นแหละ
งั้นจ่า ก็เชิญเข้าใจในแบบของจ่าไปเถอะ
แม้เธอจากกันไป ไกลแสนไกล ความรู้สึกวันนี้ ไม่เคยเลือนหายไป ยังจมอยู่ในความอ้างว้างเดียวดายวนเวียนและเป็นอยู่ อย่างเดิม